เพราะว่ามันมีแขกไม่ได้รับเชิญนะ
ไง โอ้โฮ
บุกไปบ้านของบรรดาคนบันเทิงนะฮะไม่ว่าจะเป็นงูรวมไปถึงตุ๊กแกเราไปดูอะไรกันก่อนไหมดูตุ๊กแกไหม
อ้าว เออ เอาเหรอไป
เอาไปดูตุ๊กแกกันก่อนครับตุ๊กแกบุกไปบ้านนิววงศกรฮะเอาไปดูกันหน่อยฮะ
นี่นะครับ กู้ภัย เฮ้ย
โอ้
ไม่ทันจะเห็นเลย
โอ้
โอ้โหนี่
ไม่มาแค่เสียงก็กลัวแล้วอะ
เห็นไหมเหมือนจับแบบธรรมดาเนี่ยหนุ่มนิววงศกรนี่ไม่เห็นกลัวอะไรเลยนะ
<chuckles> เออทำไมไม่กลัวเลยอะ
นี่เหมือนจับแบบธรรมดาเหมือน
จร
น้องหมาน้องิแมวอะไรประมาณแบบนี้นะครับแต่ก็ต้องใช้อุปกรณ์ในการจับนะฮะไปจับตัวตุ๊กแกที่อยู่ข้างกรงสุนัขครับ
ง ค่ะ
ไม่นานครับหนุ่มนิวก็สามารถจับได้ครับเอากระชอนจับปลาได้แหละไปจับมันแล้วก็นี่ดักมันไว้แบบนี้นะครับ
<chuckles> โอ้โฮ
แต่ว่าเจ้าตุ๊กแกเนี่ยพยายามโอ้ย
โอ๊ย หล่นน่ะ
มันหลุดออกมาฮะก่อนที่หนุ่มนิวจะค่อยๆจับใส่กระปุกนี
ค่ะ โอ่๊ย
ปิดฝาเรียบร้อยนะฮะแต่จังหวะที่หล่นออกมาเนี่ยคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยนะฮะ
<chuckles> วิ่งหนีก่อนแล้วนะ <chuckles>
น่าจะวิ่งหนีแล้วฮะโชคดีนะฮะโทรศัพท์ไม่ตกนะครับนี่ฮะแล้วก็นี่แถมยังไปโชว์ให้แฟนสาวฮะก็คือสาวนาวที่สาหน้านะฮะดูซิดูซินี่จับได้แล้วนะจับได้แล้วเอาไหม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 
เออ
นี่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 ฮะ
ค่ะ
จากนั้นก็นำไปปล่อยนะครับในป่าใกล้ๆบ้านครับซึ่งหนุ่มนิวก็เล่าให้ฟังแบบนี้ครับ
ฉันถอยมาไกลมากแล้วนะ
ที่ต้องจับตุ๊กแกไปปล่อยเพราะว่าน้องหมามันชอบไป อะไรนะคลุกกับอึของตุ๊กแก
เล่นอื้อเหรอ
ไปเล่นอึกับตุ๊กแกอย่างเงี้ยจนแบบว่าตัวมันเหม็นไง
โธ่ เออ
คุณแม่ก็อาบน้ำไม่ไหวแล้วมันเหม็นจริงๆนะฮะงานนี้แฟนคลับก็เข้ามาแสดงความคิดเห็น
เออ
ถอยมาไกลมากแล้วนะ
นะครับยกนิ้วถึงความเก่งความกล้าให้กับพี่นิวหรือว่าหนุ่มนิววงศกรนะครับ
<chuckles> โอ๊ย ยอมใจจริงอะ
ถึงขนาดตั้งฉายาให้ว่าสายลับจับตุ๊กแก
โอ้โฮ ขนาดเราได้ยินเสียงเรายังกลัวแล้วนะ นี่จับเลยแหละ อะ ไปดูกันที่อีกบ้านหนึ่งค่ะ
ถอยมาไกลมากแล้วนะ
บ้านของดีเจอารมณ์ดีเป้วิศวะ ซึ่งใครตาม Instagram ของพี่เป้เนี่ยก็จะเห็นว่าบ้านพี่เป้เนี่ยปลูกต้นไม้เยอะแต่ว่าล่าสุดพบแขกไม่รับเชิญ1ตัว
ครับ โอ้โห
เข้ามาในบ้าน เป็นเจ้างูค่ะ ตัวไม่ใหญ่มาก เลื้อยมาอยู่ใกล้ๆกองหิน พี่เป้เองก็ เขียนแคปชั่นว่าสวนบ้านเป้หรือสวนสัตว์เนี่ย ก่อนที่จะมีแฟนคลับเข้ามาตอบว่างูตัวนี้คืองูปีกแก้ว เป็นงูพิษอ่อนไม่อันตรายแต่ฟันนี่คมมากๆนะ
ครับ
ซึ่งไม่ใช่แค่งูนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้บ้านพี่เป้เองก็เจอตัวเงินตัวทองที่อยู่ใกล้ๆบ้านมาแล้วด้วย แล้วก็เจอบ่อยขนาดนี้จนถึงขั้นแฟนคลับเนี่ยเขาบอกว่าต้องถามว่าเลขที่บ้านอะเลขอะไร
ครับ อ๋อนี
เดี๋ยวจะเอาไปเสี่ยงโชคว่าเจอบ่อยเหลือเกิน
่ ใช่
เนี่ย
โอ้โหบ้าน้พี่เป้นี้สัตว์แบบอย่าไปไง
โอ ร่มรื่นไงร่มรื่นหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ล่มลื่นยังไงเห็นว่าตุ๊กแกก็เคยไปเหมือนกันนะตัวเงินตัวทองก็มาอันนี้งูปี่แก้วใช่ไหมแต่มันไม่เป่าปี่ให้พี่เป้ฟังนะ
<chuckles> โอ้โห <chuckles> ไปก่อนเลยดีกว่าอะไรอย่างงี้
เชิญป้ายหน้าแล้วกันชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ